หลังจากที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 3 ได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วในปี 2554 แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดให้ใช้บริการได้ เนื่องจากประสบปัญหาความไม่พร้อมสำหรับจุดอำนวยความสะดวกแก่ผู้กลับรถบริเวณถนนเส้นทางเข้าบขส.3 รวมถึงการฟ้องร้องของบรรดาแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการย้ายรถปรับอากาศสายยาว ซึ่งจากเดิมอยู่ที่สถานีขนส่งปรับอากาศจังหวัดขอนแก่นและย้ายมาเป็นบขส.แห่งใหม่แห่งที่ 3 นี้ ล่าสุดนายกนกสิริพานิชกรขนส่งจังหวัดขอนแก่นยืนยันแล้วว่าบขส.แห่งที่ 3 จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ตุลาคมนี้
จากการประชุม ผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบก ประจำจังหวัดขอนแก่นโดยอนุมัติของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนะครับให้ จังหวัดขอนแก่นทำการ ปรับย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสาร รถโดยสารประจำทางบางเส้นทางนะครับไปใช้สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่3คือแห่งใหม่นะครับโดย มติของคณะกรรมการเราจะทำการย้ายรถโดยสารปรับอากาศ ทั้งหมดจากสถานีขนส่งผู้โดยสาร ปรับอากาศนะครับไปใช้สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่3ทั้งหมดนะครับแล้วก็รถโดยสารประจำทางที่วิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครในรถหมวด2ที่ให้บริการอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นสีส้มนะครับส่วนนี้ก็จะต้องย้ายไปรวมอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่3ด้วยนะครับซึ่งสำหรับความพร้อมในการ เปิดใช้นะครับเราจะเริ่มดำเนินการในวันที่1ตุลาคม 2556
ส่วนปัญหาต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการเปิดใช้บขส.3 คือการอำนวยความสะดวกของผู้ขับรถมายังบขส.3 ซึ่งจุดกลับรถบริเวณถนนเส้นทางเข้าบขส.3 อาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ก็มีการปรับปรุงแก้ไขในจุดนี้แล้ว
ผู้โดยสารนะครับที่จะไปใช้บริการสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งใหม่นั้นเนื่องจากว่าเราไม่มีผู้ที่เดินทางจากตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับตัวเทศบาลขอนแก่นและจะไปใช้สถานีขนส่งผู้โดยสารในทางเล่นเมืองนั้น จะต้องไปยูเทิร์นรถที่ ปั๊มน้ำมันนะครับเลย บริษัทโตโยต้า ไปนะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับซึ่งบริเวณนั้นจะมี รถที่ วิ่งสวนกระแสกันเยอะมากนะครับการยูเทิร์นก็จะทำได้ยากลำบากนะครับในส่วนนี้เราได้ประสานกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็แขวงการทางที่1นะครับแขวงการทางขอนแก่นที่1ขอให้ทำการ จัด สัญญาณจราจรไฟแดงนะครับบริเวณจุดยูเทิร์น ตรงเส้นทางดังกล่าวนะครับก่อนจะถึงกุดกว้างนะครับเราจะเห็นว่ามีจุดยูเทิร์นเมื่อเลยโตโยต้าไปแล้วจะมีจุดยูเทิร์นอยู่ตรงบริเวณปั๊มแก๊ส นะครับตรงนั้นทางแขวงการทางได้รับอนุมัติงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวน5ล้านบาทนะครับทำการปรับผิวถนนแล้วก็ติดสัญญาณไฟ พร้อมกับ ไฟแสงสว่างนะครับบริเวณนั้นซึ่ง จะแล้วเสร็จภายใน45วัน
นอกจากนั้นด้านการฟ้องร้องของบรรดาแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการย้ายรถปรับอากาศสายยาวจากสถานีขนส่งปรับอากาศจังหวัดขอนแก่นย้ายเป็นบขส.แห่งที่ 3 ทางจังหวัดขอนแก่นได้มีการนำรถตู้สายยาวมาบริการพี่น้องที่ต้องการเดินทางซึ่งคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อแม่ค้าในบริเวณดังกล่าวแน่นอน และในรายงานพิเศษตอนหน้าเราจะมาติดตามเส้นทางการเดินรถของรถตู้และรถสองแถวเพื่อบริการผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังบขส.3 ในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทาง พิรพัฒน์ รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน